ถอยอีกสิ ว้า แก
ไปกันเถอะหยกอย่าเอาทองไปลูบกระเบื้องเลย
ปากดีนักนะพวกแก ฉันขอสาปแช่งพวกแกให้ชาตินี้ทั้งชาติไม่มีบุญวาสนาได้นั่งรถหรู
CVM Film.
บรรยากาศร่มรื่นดีนะวา
ค่ะ
ให้อาหารปลากันไหม
ได้ค่ะ
ไป ระวังนะ
เอาอาหารเม็ดสีหรือว่าขนมปังดีคะ
ขนมปังดีกว่า
ได้ค่ะ ไปค่ะ
ไป ถึงนู้นกันดีกว่า เดี๋ยวเราไปได้ถ่ายรูปกัน เอ้ากินเยอะๆนะ ดูสิว่าปลาตัวใหญ่มากเลย เอานี่
อ่าเฮ้ยขยับขวาหน่อยขยับขวาหน่อยไอ้มุมนี้ได้มุมนี้ได้
ถอยไปอีกสิปีเตอร์ฉันอยากได้มุมกว้างๆจะได้เห็นนกเห็นปลา
โอเคโอเค
ถอยอีกถอยอีก
อ่า
ถอยอีกสิ ว้า
นี่ พวกแกไม่ดูตาม้าตาเรือกันเลยเหรอ
ใช่ถ้าเพื่อนฉันตกน้ำขึ้นมาพวกแกจะรับผิดชอบไหวไหม
อะไรไหมเนี่ย นี่พวกคุณชนคนอื่นก่อนแล้วยังไม่ขอโทษอีกเหรอ
จะขอโทษทำไมก็พวกแกขวางฉันเองเดี๋ยวก็ได้ไปเป็นอาหารปลาแทนขนมปังหรอก
พวกฉันกำลังทำบุญอยู่มีแต่คุณนั่นแหละที่เดินไม่ระวังถ้าพวกฉันตกลงไปพวกคุณจะทำยังไงคะ
ก็ดีสิก็ถือซะว่าให้อาหารปลาไง <laughs>
ฉันถามจริงๆเถอะพวกคุณทำแบบนี้ทำไม
ไม่มีอะไรพวกฉันก็แค่อยากจะทำบุญไง
ทำบุญแต่มีกิริยาแบบนี้ฉันว่ามันจะเป็นบาปมากกว่านะคะ
ใครบอกฉันทำเยอะมันยิ่งได้เยอะ ไม่เหมือนพวกแกหรอก ทำน้อยแต่หวังเยอะ พวกแกไปไกลๆดีกว่าฉันจะทำบุญ ถอยไปถอยไป
ไม่เป็นไรวะเดี๋ยวจะไม่ได้บุญเปล่าๆไปเถอะ
ค่ะ
โยกดูนี่ดิ
ของใครอ่ะ
มันไม่มีเจ้าของก็ต้องเป็นของเราสิ <laughs> ได้ลาบลอยเลยเว้ย
หยุดนะ ทำอะไรอ่ะ นั่นมันไม่ใช่ของคุณนะ
อะไร ฉันแค่จะเอาเงินของฉันเข้ากระเป๋า
ก็เห็นเห็นอยู่ว่ามันเป็นเงินของคนอื่น ทำไมไม่เอาไปให้วัดประกาศหาเจ้าของล่ะ
เรื่องอะไร นี่แหละคือการทำบุญ มันส่งผลให้ฉันได้ดี
พวกแกเองนั่นแหละที่บาปเยอะจนอดได้เงิน
พวกคุณนี่ทำบุญหวังผลกันจริงๆเลยนะ สักวันเถอะ มันจะทำให้ชีวิตของพวกคุณตกต่ำ
พูดมากมันรำคาญจริงฉันไปก่อนนะปีเตอร์
ยก พวกแกนะพวกแก เดี๋ยวเดี๋ยว
เรากลับกันเถอะค่ะคุณลูกหมู
อืม
โอ้ยชักช้าจริงๆเลยปีเตอร์
เอาหน้าเอาหน้า ยังหงุดหงิดไปหน่อยเลยเดี๋ยวฉันแบ่งเงินให้ นี่ ฉันได้มาตั้งสองพันเดี๋ยวฉันแบ่งให้
ก็ได้
นี่ แต่ยายพวกนั้นก็จริงๆเลยนะ บุญก็ทำไม่เยอะเท่าพวกเราแต่หวังจะได้
ใช่ มารผจญจริงๆดีนะได้มาตั้งสองพัน
เราไปกันเถอะ อ้าว เจอกันอีกแล้ว แหม รอบนี้มันมีหมวกกันน็อกด้วยประโยค
อุ๊ยที่แท้ก็ขับมอไซค์มาวัดกันเองเหรอเนี่ยถึงว่าล่ะอยากจะได้เงินฉันนักหนา ที่แท้ก็พวกหากินกับวัดนี่เอง
นี่ เห็นหรือยัง รถของคนมีบุญบารมีรถหรูตัวท็อปราคาเจ็ดหลัก นี่ เคยเห็นนะป่ะ <laughs> อึ้งอึ้งไม่เคยเห็นอ่ะดิ
ปีเตอร์ฉันว่าน้ำหน้าอย่างพวกมันอะไม่เคยเห็นหรอก มาลองจับดูไหมจะได้เป็นบุญมือ
พวกคุณอยากจะพูดอะไรก็พูดไปเถอะนะ ฉันไม่สนใจเสียงนกเสียงกาหรอก
ถึงแม้ว่าพวกฉันจะไม่มีกุญแจรถหรู แต่ฉันก็ไม่คิดที่จะดูถูกใคร แล้วก็ไม่เคยคิดที่จะเอาของคนอื่นมาเป็นของของตัวเอง นี่ระวังนะคะ ที่พวกคุณมาทำบุญวันนี้ ไม่รู้ว่าจะได้ขึ้นสวรรค์ หรือว่าตกนรกกันแน่
แก แก
เอ้ย หยกใจเย็นสิวะอยู่ในวัดด้วย เดี๋ยวคนอื่นก็ได้ยินหมดหรอก
ก็มันด่าพวกเรานี่ ปากดีนักนะพวกแก ฉันขอสาปแช่งพวกแก ให้ชาตินี้ทั้งชาติไม่มีบุญวาสนาได้นั่งรถหรู
สาธุ ใครที่มันสาปแช่งพวกเรา ขอให้สิ่งนั้น ย้อนกลับไปหาตัวมันเอง
แก
ไปกันเถอะหยกอย่าเอาทองไปลูบกระเบื้องเลย
ฉันฝากไว้ก่อนเถอะ
แค่นี้ชีวิตมันก็ย่ำแย่พออยู่แล้ว ทำบุญกันเยอะๆนะ ไปหยก
ฝากไว้ก็อย่าลืมมาเอาคืนแล้วกันนะ
ปล่อยเขาเถอะว่า เดี๋ยวเราจะไม่ได้บุญเปล่าๆ
ค่ะ
คนพวกนี้ไร้มารยาทจริงๆเลย
เรียบร้อย ฉันว่าเอกสารของเราพร้อมแล้วแหละ ลูกค้าจะต้องถูกใจมากแน่
ฉันก็ว่าอย่างนั้นแหละ
อ้าว สวัสดีครับ คุณปีเตอร์ คุณหยก
ๆ สวัสดีค่ะคุณนุ๊ก
สวัสดีครับ
พร้อมกันไหมครับ
พวกเราพร้อมซะยิ่งกว่าพร้อมอีกครับคุณนุ๊ก
เยี่ยมเลยครับ ถ้าอย่างนั้นวันนี้ก็ขอให้โชคดีนะครับ
พวกเราก็ต้องโชคดีอยู่แล้วล่ะค่ะ อุตส่าห์ไปทำบุญเอาฤกษ์เอาชัยตั้งแต่ตอนเช้า
จริงเหรอครับ
จริงสิคะ
บังเอิญจังเลยนะครับ วันนี้ท่านประธานของเราก็ไปทำบุญมาเหมือนกัน
จริงเหรอคะ
สงสัยจะเป็นพรหมลิขิตที่จะทำให้เราได้ร่วมงานกันแน่ๆเลยครับ
ครับ อีกเดี๋ยวท่านประธานจะลงมาแล้ว เดี๋ยวผมขอตัวสักครู่นะครับ
ค่ะ
ครับ
ปีเตอร์ ท่านประธานมาแล้วแน่ๆเลยอ่ะ
เฮ้ย อะไรเนี่ย นี่พวกแกอีกแล้วเหรอเป็นเจ้ากรรมนายเวรฉันหรือไงฮะ
นี่คุณให้มันน้อยๆหน่อย ที่นี่ที่ทำงานนะคะ
ตาย ที่แท้ก็เป็นแม่บ้านอยู่ที่นี่นี่เอง แม่บ้านที่นี่เขาแต่งตัวดีเนอะปีเตอร์ เดี๋ยวเรากลับไปบอกแม่บ้านที่บริษัทเราให้แต่งตัวแบบนี้มั่ง
พวกคุณมีธุระอะไรหรือเปล่าคะ
มีสิ ฉันมาเสนอขายงานให้กับคนใหญ่คนโตของที่นี่ ไม่ได้มีธุระมาคุยกับพวกกระจอกกระจอกอย่างพวกแกสองคนหรอกนะ
ใช่ เดี๋ยวให้ฉันได้เจอหน้าท่านประธานก่อนเถอะ ฉันจะยุให้เขาไล่พวกแกสองคนออก
พวกแกเตรียมตัวหางานใหม่ได้เลย อึ้ง อึ้งเลยเลยสิ
อ้าว เจอกันแล้วเหรอครับ คุณปีเตอร์ครับ นี่คุณลูกหมู ท่านประธานของบริษัทเราครับ ส่วนนี้คุณหยกกับคุณปีเตอร์ที่จะมาเสนอขายงานให้เราไงครับท่าน
เมื่อกี้คุณนุกเรียกว่าท่านประธานเหรอคะ
พวกเราไม่ได้หูฝาดใช่ไหมครับ
ก็ใช่ไงครับ เขานี่แหละ คนที่จะตัดสินใจดีลงานกับพวกคุณ
พวกเราขอโทษนะครับท่านประธานอย่าเก็บมาใส่ใจเลยนะครับ ใช่ไหมหยก
ใช่ใช่ค่ะลืมลืมไปเถอะนะคะท่าน ดิฉันว่าเราไปคุยกันที่ห้องประชุมดีกว่าค่ะ
ไม่ต้องหรอกค่ะ ดิฉันว่าอย่าเสียเวลาเลย
ใช่ค่ะ เพราะฉันไม่มีวันร่วมงานกับคนนิสัยแบบพวกคุณแน่
เดี๋ยวก่อนสิครับให้โอกาสพวกเราเถอะนะครับ ยังไงวันนี้เราก็ไปทำบุญที่วัดร่วมกันมา เมตตาพวกเราเถอะนะครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ฉันจะบอกอะไรให้นะคะ คนที่คิดแต่จะกดหัวคนอื่นให้ต่ำ มีจิตใจที่คับแคบแบบพวกคุณ ต่อให้ทำบุญอีกร้อยวัด ตักบาตรอีกร้อยหน ก็ไม่ได้ช่วยให้พวกคุณได้บุญขึ้นมาหรอกค่ะ คุณนุกคะ
ครับ
ฉันฝากส่งแขกหน่อยนะคะ
ได้ครับ
นี่แหละนะทำบุญเอาหน้า เวรกรรมติดจรวดจริงๆ
ท่านประธานท่านประธานออกก่อนสิครับ คุณ
ปีเตอร์เราจะเอายังไงกันดี เราจะกลับไปบริษัทก่อนดีไหม
ทำบริษัทเสียดีลไปตั้งหลายล้าน แกคิดว่าฉันมีหน้าอยากจะกลับมาที่บริษัทอีกเหรอ ฉันต้องโดนไล่ออกแน่ๆเลยฉัน
ไม่เอานะ ฉันไม่อยากโดนไล่ออกปีเตอร์ โอ๊ยแล้วฉันจะทำบุญมาเพื่ออะไรล่ะเนี่ย
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ยิ้มให้ฉันอีกทีถ้าไม่มีใคร ยิ้มให้ฉันอีกทีถ้าเธอมีใจ ยิ้มแค่นี้มันคงไม่ทำให้ลำบากใจ